ทุกคน ตอนนี้ผมก็ มาถึงเนินสุดท้ายแล้วครับ ชื่อว่าเนินมรณะ เดี๋ยวให้ดู ซึ่งเนินมรณะตรงนี้ครับ มันจะอยู่ไม่ไกลจากเนินเสือโคร่งเท่าไหร่ครับ แล้วก็ วิวจากเนินเสือโคร่งมาตรงเนินมรณะนี่ค่อนข้างสวยนะครับ มันทำให้ เราใช้เวลาตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ 3:30 3 ชั่วโมงไม่ใช่ 3:30 ครับ 3 ชั่วโมง 29 นาที คาดว่า น่าจะทำภารกิจไม่สำเร็จ ที่จะพิชิตให้ได้ ก่อน 3 ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้ ถ้าดูจากข้างหลังผมนะครับ จะเห็นว่าวิวค่อนข้างจะสวยมากครับ แล้วก็ด้านหลัง ที่เรากำลังจะพิชิตตรงนี้นะครับ เห็นอยู่ไกลๆโน่นนั่นคือเนินที่เรา จะต้อง ขึ้นไปให้ถึงนะครับ แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงจะถึงลานกางเต็นท์ลานสนนะครับ โอเค ผมพร้อมแล้ว ทุกคน ช่วงนี้มันอาจจะ ตะกุกตะกักหน่อยนะครับ เพราะผมกำลัง เดินขึ้น เนินมรณะ แล้ว อยากจะให้ทุกคน ได้เห็นวิวด้วย โดยเฉพาะวิวด้านหลัง ซึ่งผมมองว่า จริงๆมันสวยนะครับ แต่ด้วย อุปสรรคที่ให้เห็นเมื่อสักครู่ครับ เบื้องหน้าของเราที่เป็นยอดเนิน มันก็เลยทำให้ วิวด้านหลัง มันไม่มีความหมายอะไรเลย แม้ท้องฟ้ามันจะสวยก็ตาม แต่แดดก็ใช่ย่อยนะครับ ตอนนี้ ผมพยายามถ่ายย้อนแสงอยู่ มันก็เลยอาจจะ มองไม่ค่อยเห็นอะไร จริงๆควรจะเอาเลนส์ ultra wide มาแปะเนาะ แต่ไม่ไหวแล้วครับคุณ ทุกคน ด้วยความยาวของขาตั้งกล้อง ไม่ใช่ความยาวครับ ด้วยความหนักของขาตั้งกล้อง ปรับความชัน ตอนนี้ผมอยากเดินให้มันขึ้นไปสูงที่สุดก่อน เอาเป็นว่า คลิปนี้ น่าจะยาวหน่อยครับ ไม่แบตเตอรี่หมดก็ memory เต็มไปเลยแล้วกัน trick อีกอย่างนะครับ ทุกคน กรณีที่ขึ้นทางชันอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราไม่อยากมองเห็นปลายทาง ที่มัน มองไม่เห็นจุดหมายเลย ให้มอง ที่ปลายเท้าตัวเองนะครับ โฟกัสแค่ตรงนั้นก็พอแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ขอให้แต่ละก้าวครับมันมั่นคง เดี๋ยวมันก็จะถึงเอง ทุกคน ผมรู้สึกว่า ผมหายใจถี่เกินไป แล้วทีนี้ มันก็เลยทำให้ ร่างกายอะครับ มันถูกมันขยายกระบังลม แล้วตอนนี้มันเริ่มปวด ตรงกระบังลมท้อง เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพักตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ขอกินน้ำก่อน โอ้ ข้างบนสวยมาก ทุกคน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆ แต่ ผมขอนั่งพักก่อน ทุกคน ผมจะบอกว่า ตอนที่เราอยู่ข้างล่างนะ ขนม น้ำ ขนมปังข้าวเราคิดว่าเอ๊ะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้มั้ง แค่ระยะทางไม่กี่กิโลเมตร แต่ผมว่า อย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาดครับ อะไรเอาขึ้นมาได้ให้เอามา <laughs> เพราะสุดท้ายแล้ว ถ้าคุณหิว ทุกอย่างในกระเป๋าของคุณจะมีค่าหมดเหมือนผมตอนนี้ฮะ มายืนกิน ขนมปัง อยู่ท่ามกลาง ความร้อน และ วิว ทุกคนแต่จริงๆอากาศมันร้อนนะครับมันเข้าสู่ฤดูหนาวอะครับ ดังนั้นมันจะมีลมอะครับพัดอากาศเย็นมาปะทะหน้าเราทำให้ ตอนนี้เหงื่อเราออกแต่เราจะไม่รู้สึกร้อนเราจะรู้สึกเย็น แล้วเหงื่อเราจะแห้งไวมาก ตอนนี้ภารกิจ ของผมถือว่า mission ล้มเหลว หรือ fail ไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะไม่สามารถขึ้นไปถึงลานกางเต็นท์ก่อน 3 ชั่วโมงครึ่งจากที่เราเริ่มเดินจาก น้ำตก นะครับ ตอนนี้ผมก็เลย <laughs> ไม่ค่อยจะรีบของมันเรียบร้อยแล้วครับ รู้สึกว่า น้ำอัดลม จะมีค่ามากที่สุดตอนนี้ ทุกคน สีน้ำอัดลมกับสีเสื้อกับสีแขนเสื้อ มันเข้ากันดีมากเลยนะตอนนี้ กับวิวข้างหลัง รู้สึกว่ามันมีพลัง มันสดชื่นมาก มันไม่เหนื่อยเลยครับมันหายเหนื่อยมาก โอเคครับทุกคน หลังจากเติมพลังเรียบร้อยแล้วตอนนี้สบายมากมา เอามาชันแค่ไหนผมก็เดินได้สบาย แต่รู้สึกรำคาญกระเป๋านี้มากเลยทุกคน อยากจะเดินแบบตัวปิวอ่ะเดินไปกระโดดไปตีปีกบินลันลาลันลาอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ทำไม่ได้ กระเป๋าก็ภาระ ถือนี่ก็ภาระอีก ตอนนี้สาวๆนำไปเรียบร้อยแล้วฮะ คนวิวมันสวยมากเลยนะฮะ ถ้า ผมอยากให้ทุกคนมาจริงๆ คือ <laughs> ดีหน่อยฮะทุกคนตอนนี้เราหันหลังให้กับพระอาทิตย์ มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ไกลแล้วครับทุกคน ไปกันต่อ ทุกคน ผมคิดถึงตอนที่เราลงอ่ะ คงจะสบายมากเลย มันคงจะไปแบบ เราปล่อยเกียร์ว่างลงมาฮะ <laughs> ทุกคนขึ้นมาถึงแล้ว ในที่สุด ก็ขึ้นมาถึง ยอดที่ น่าจะโหดที่สุดแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก ไม่กี่ กิโลเมตรนะครับ หรือเทียบเป็นไม่กี่เมตรก็ได้ครับ เราก็จะถึง ลานกลางเต็นท์แล้ว ถ้าพระอาทิตย์ไม่แรงนะครับทุกคนวิวด้านหลังมันจะสวยมากครับ ตอนนี้ทั้งสองฝั่ง มันก็จะเป็นเหมือน สันของเขาแล้วครับ ที่เราเดินอยู่นะตอนนี้ทั้งซ้ายและขวาของผมตรงนี้ครับ มันก็จะเป็น slope ลงไปครับ แต่มันก็ไม่เชิงว่าเป็นเหวนะครับ เราใกล้จะถึงแล้ว แล้ว หลังจากเราขึ้นมาถึงเนินข้างบนสุดครับ เบื้องหน้าของเราก็คือ ต้นสน ป้ายบอกว่านะครับ ลานกางเต็นท์อีก500เมตรครับอีกครึ่งกิโล ไป เดินต่อ แต่วิวตรงนี้ค่อนข้างจะสวย แบตก็ใกล้จะหมดแล้วครับ เรามาถึงแล้วนะ แทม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  ถ้ากล้องเห็นนะครับไกลๆนั่นก็จะถึงจุดกลางเต็นท์แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปดูให้ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม อ้าวหายไปไหนละ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นเดี๋ยวตอนนี้ ขอรอลูกทีมก่อน เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปนะตรงนี้รูปหนึ่งก่อน โอ้ยเหนื่อย <laughs>